สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดตเสื้อแจ็คเก็ตยีนนะครับ แบรนด์ Mr. Freedom นะครับ ตัวนี้เป็น รุ่น Midnight นะครับ ผ้า 16 ออนซ์สี Indigo X Black นะครับ สวมใส่ไปประมาณ2 เดือนนะครับ fade ก็จะมาเริ่มเห็นนิดๆแล้วนะฮะ ไม่ค่อยได้ใส่ครับ นานๆใส่ทีหนึ่ง แต่ก็พยายามจะปั้น fade ให้มัน ครบทุกตัวนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบ Mr. Freedom อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเริ่มเห็นทรง Mr. Freedom เนี่ยหลายๆแบรนด์เริ่มทำแล้วนะครับ เห็นเยอะอยู่แบรนด์ต่างประเทศก็เห็นนะครับ ทรงนี้ถ้าเกิดมองเผินๆเนี่ย มันเหมือนMr. Freedom เลยนะครับ แต่ว่าของปลอมก็ไม่ใช่นะเป็นของเลียนแบบ เพราะว่าเขาไม่ได้ ก๊อปเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นอายของแบรนด์ Mr. Freedom ก็เหมือนแรงบันดาลใจจากรีวายนะครับ ซึ่งหลายๆแบรนด์ก็ทำแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้สนับสนุนให้แบรนด์ไทยทำนะครับ แต่ว่าถ้าทำก็ไม่เป็นไร เพราะผมไม่ได้มี ส่วนร่วมอยู่แล้วนะครับ แต่ผมแปลกใจหน่อยนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ไทยทำเนี่ย จะโดนดูถูกนะว่าเป็นของก๊อปของปลอมจะโดนข้อครหานะแต่ถ้าเป็นแบรนด์นอกไม่โดนนะครับ ไม่รู้สึกว่ามีใครไปบูลลี่นะครับ ผมเคยใส่แบรนด์74 denim นะครับ ซึ่งทำทรงแบบเนี้ย นะครับ ทีนี้ผู้ติดตามผมใน Instagram นะครับ รู้สึกบอกว่า รู้สึกผิดหวังนะครับ ที่เรามาใส่ ของเลียนแบบนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มาซื้อให้เรานะครับ แล้วก็ เราก็ไม่ใช่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับแบรนด์นะครับ ผมรักแบรนด์นี้ก็จริงนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับ แบรนด์ก็ไม่ได้มีอะไรให้ผมนะ ผมก็ใส่ของผมเพราะผมชอบนะครับ แต่ว่า ไม่ได้หมายความว่าแบรนด์ผิดนะครับ ผมเองก็ไม่ผิด นั้นผมไม่ได้รู้สึกผิดอะไรอยู่แล้วนะครับ เรา ไม่ได้เคารพแบรนด์ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่เราก็ชอบใส่ แต่ผมก็ไม่ได้นำให้ซื้อของปลอมนะ แต่ของปลอมมาแบบนี้ยังไม่เคยเห็นนะ ยังไม่เคยเห็นแบรนด์ Mr. Freedom เนี่ยยังไม่เห็น แต่ว่าของแบรนด์ที่ทำเลียนแบบนะมีเยอะอยู่นะครับ ผมมีแบรนด์ Mr. Freedom นี่เยอะมากครับ เยอะ ถือว่าเยอะที่สุด ในมากกว่าทุกแบรนด์ที่ผมใส่นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเป็นแบรนด์นี้นะครับ ผมก็ใส่หมดทุกแบรนด์นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเราชอบ Mr. Freedom เยอะที่สุดนะ คือมันชอบมันบอกไม่ถูกนะครับ คือมันชอบอะ ที่รอยเห็นขาวๆนี่คือรอยมดกัดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมอยากให้แบรนด์ไทยพัฒนา ทรงเป็นของตัวเองนะครับ ให้ดูมีเอกลักษณ์นะครับ ใครเห็นก็รู้เลยว่าเป็นแบรนด์ของเรานะครับ จนให้แบรนด์อื่นอยากจะทำตามนะครับ บางทีทรงมันเป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็ หลายคนอยากใส่ แต่ว่ามันราคามันค่อนข้างแพงนะครับ ก็เลย เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่เขาใช้ของเลียนแบบนะครับ ก็เราก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ เพราะเราไม่ได้ไปซื้อให้เขา แต่ถ้าเป็นไปได้ใครก็อยากใส่ของแท้ทั้งนั้นแหละครับ ก็อยากใส่ original นะครับ มันดูดีกว่านะ แต่ว่ามัน เนื่องจากราคามันค่อนข้างสูง บางคนไม่มีทางเลือกมาก ก็ต้องยอมใส่ไปนะ ตัวนี้เป็นริมขาวนะครับ น้ำหนักผ้า 16 ออนซ์ ความรู้สึกส่วนตัวผมว่าสี Midnight เนี่ยรู้สึกจะเป็นสีที่ ใส่แล้วรู้สึกร้อนมากนะครับร้อนเป็นพิเศษนะครับ ใส่แป๊บเดียวเหงื่อออกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ